โอ้โห เอาคารวะ เดี๋ยวลองต่ำนี่ก่อน โอ้โหเห็นไหม มีร้าน ปลานิ่นเผาเปิดใหม่ครับ มันเปิดได้หลายมื้อแล้วครับผม ที่ร้านตับกฮุงพร้อมข้างกันกับร้านส้มตำพันเทพสามไส้เลยครับผม น้ำเต้าหู้ก็มี ครับกำลังอบ โอ้โห ทำไมไม่โดดหนีครับผมเขาจะมาเผากินเนี่ยนี่โดดออกแล้ว ไปเป็นไกลเหมือนเดิม นี่ครับพี่ต้อมเปิดโชว์นะพี่ โอ้ ใหม่เลยตัวเยอะกว่าครับ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบครับ
ผมตัวหนึ่งเด้อ ไม่ใหม่เลยผมสิ
อืม
ผู้ใดขา
ทุกจากหันมาเลยสดสด
โอ้ ย่างไว้ปีแล้วครับ คือแม่ผมก็เลี้ยงผมแต่น้อยจริงๆครับแต่เฮ็ดขายไปปีแล้วครับผม เดี๋ยวว่าทำทาเฮ็ดด้วยเถอะ หยอก <laughs> มาครับเพิ่มที่ เดี๋ยวจะเอาตำปุ่นกับสมุนไพรจูเนียร์ครับผม ใส่พุงด้วย หาแล้วกินกับผัดหมี่ก็มี รู้คนละซองครับผมยังมีเหลืออยู่เลย เราเฮ็ดเทหลายบุ ลงไปในน้ำโอ้ไข่เขาผมมีครับ เราทำไว โอ้ นี่มะเขือคืนพร้อมเขือคืนเหลืองหยอก พามาซองเบิง ไข่ครับผมกระเทียมอะไรครบหมดเลยเด้นี่ เดี๋ยวซื้อมามา ลูกชิ้นไปไปใส่มาม่ากันนะครับ
เอายังล่ะลูกเอาเลยค่ะ โอ้
ใส่กรอกตัวนี้
มาขายให้แม่แต่ว่ามื้อนี้สินค้าบ่มี
ผมมีบ่ครับ
มันจะไปเที่ยว
โอ้ย
อันยังก่ะ
นี่ดีครับเอาลูกชิ้นไปซื้อ
ภูทับเบิก
ครับ
มื้ออื่นมื้ออื่นสินค้ามีเต็มแต่ว่ามื้อนี้ บ่มี
อยากได้ลูกชิ้นเนื้อผมมีบ่ครับ
มีมีค่ะมี
มีบ่ครับ เอาลูกชิ้นเนื้อนะครับ ใส่เซตต้มมะม่า โอ้ยมันก็มีอีกวะ
ลูกชิ้นเนี่ยน้อยหน่อย
แน่เลยครับ
สามสิบเก้าบาทครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ มาเลยครับผม ปลาเผา ต้องลองก่อนเลย เตรียมผักก่อนให้ครบเลยครับผม อืมหอมเปรย์ด้วย อ๋อสดมากครับผม แซ่บมาก เนี่ย มันหัว ราดลงไป อืม เอาคารวะ อืม แซ่บมากไหมมาอาจารย์ โอ้โหเดี๋ยวลองตำนี่ก่อน โอ้โหเห็นไหม อืม เผ็ดสะใจ ตัวแซ่บเป๊ะเลยครับผม ฮอต เผ็ดมาก ปลาขาง ราดน้ำจิ้มลงไป โอ้โห ตรวจมาก ต้องลองกับไข่ต้มด้วยถึงอร่อย นะครับ อยู่ห่างยังไม่มีกั่งอยู่หวานมากพี่
พอดีเลยปะ
พอดีเป๊ะเลยครับผม ถ้าย่างใหม่ๆมันจะได้ความสุกแบบแซ่บมากครับผม แต่เด็ดตุ่นแต่ย่ำน้องเขาถือขาเลย แต่เป็นอาหารนะครับเนาะ นะครับคำนี้ คำเสียวโหดเลย เปด้วย มันจะพอแล้วแหละครบแล้วแหละ ราดน้ำจิ้มลงไป ครับนี้มีไข่ต้มด้วย อื้อหือ อื้อหือ หืม กรอบจนฝาครับผมพี่ เผ็ดมากมายมหาศาลนะครับเนี่ย หืม พริกเหนียวเผ็ดดีมาก อื้อหือ ต้องตามด้วยเนื้อปลา สดเถื่อนครับ พริกแคบหมูลองหัวปลานิล แล้วพี่เพิ่นเอาใส่ออกเบิดเลยตัวนี้ครับ เดี๋ยวอยู่ อื้อหือหอม ส่วนมากคนเอาทิ่มครับผม แต่ว่าผมกินเลย หมด อืมแมงมันครับผม นัวแซ่บเลย อือหือ สุกมันใหม่มันห่วง อะไรก็อร่อย แต่นี่บ่รู้อีหยัง ลองดีกว่า อืมกินได้ครับ อยากกินด้วยสิเอา อืม มันเดี๋ยวผมจะเอาตาออกมาไว้ข้างในสิเลยอืม เนื้อตรงนี้ด้วย รับรองเกลือไม่เข้ามาด้วย จิ้มลงไป เส้นลงไป กินยังไงล่ะกินนี่ อืม โอ้โห อืมแซ่บมาก อื้อหือ ตามันยังอยู่อยู่ ว้าว มันจะเป็นเนื้อที่แบบ โอโทโร่ครับเมืองญี่ปุ่นหลาย เตรียมเลย หืม สุดยอดแล้วเนื้อหมูนี้ หวานฉ่ำที่สุดในโลกแล้วครับ อื้อหือ เพอร์เฟกต์ ที่บ่ค่อยหันมากินตำบักหุ่งอย่างที่ปลาเผามันแซ่บคักอีหลี เดี๋ยวส้มตำจะเครียดส้มตำหน่อย ไข่ต้มน้ำพริกกากหมู อื้อหือ แซ่บปลาเผาแซ่บอีหลีครับ แต่ละประเทศเนี่ยมี ปลาย่างปลาทาเกลือจั่งซี้บ่คือกันเดะครับ แต่ผมว่า ปลานิลไทยแลนด์ชนะเลิศ ที่หนึ่งแล้วครับเนี่ย แต่นำพันธุ์มาจากแอฟริกาเนี่ยครับ ฝรั่งเศสพู้นเดะ ยังแม่นบ่แม่น ต้องขอบคุณผู้นำเข้ามาครับพระเจ้าแผ่นดินเรานี่แหละครับ เหลือเก้าครับผม แซ่บอีหลีครับบ่มีก้างจนฮอดหางเลย เนี่ย อื้อหือแซ่บแบบหวานไปเบิด บ่เอาคางดำเผาถิ้มให้เบิดเลย แล้วก็ อื้อหือ หวาน ด้วย เนื้อมากครับ คำนี้ ยั่วๆครับผม เข้าทางไหนทางตรงวะ อื้อหือ